สวัสดีค่ะ นี่คือคลิปที่ 2 นะคะ ของเมนูจากการปรุงด้วยผง Steve Magic Spice ค่ะ เรามาทำเฟรนช์ฟรายกันนะคะ จากคลิปที่แล้วเราได้ปรุงเฟรนช์ฟรายด้วย Steve Magic Spice ส่วนนี้ก็คือผลงานที่ทอดเรียบร้อยแล้วนะคะ จะเห็นว่าเฟรนช์ฟรายหรือที่เรียกว่าสไตล์อเมริกันเฟรนช์ฟรายนะคะ มีสีเหลือง กรอบ น่ารับประทานและที่สำคัญ อยากให้ทุกๆท่านได้กลิ่นมากเลยค่ะ มันหอมมาก น่ากินสุดๆเลยค่ะ เป็นเฟรนช์ฟรายที่ไม่ธรรมดานะคะ แตกต่างไม่เหมือนใครเลย อย่าลืมนะคะ Steve Magic Spice ปรุงเมนูได้ทุกชนิด ไม่มีผงชูรส ปรุงเมนูมังสวิรัติอาหารเจก็ได้ค่ะ อันนี้นะคะเป็นสไตล์ผัดเส้นจันทร์โรยพริกป่นเล็กน้อยค่ะ ที่สำคัญไม่ลืมว่าจะต้องมี นี่ค่ะ Steve Magic Spice สนใจติดต่อได้ที่หมายเลข 099-551-5974 Steve ค่ะ ขอบคุณค่ะ